นายอุดมศักดิ์สันวิลาศชาวบ้านตำบลทุ่งคลองอำเภอขม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ได้พาผู้สื่อข่าวชมการเลี้ยงหอยเชอรี่เนื้อสีทองภายในบ่อซีเมนต์หลังจากได้ไปซื้อนำไข่หอยเชอรี่มาทำการเพาะเลี้ยงเองผ่านมาเพียงห้าเดือนหอยเชอรี่เนื้อสีทองได้เจริญเติบโตและขยายพันธุ์เพิ่มปริมาณเป็นจำนวนมากสามารถนำผลผลิตไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับตนเองได้เป็นอย่างดีโดยนายอุดมศักดิ์สันวิลาศชาวบ้านตำบลทุ่งคลองอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์บอกว่าเหตุผลที่ได้นำหอยเชอรี่เนื้อสีทองมาเลี้ยงเนื่องจากตนเองได้ไปดูการเลี้ยงหอยเชอรี่จากเพจต่างๆอีกอย่างตามหมู่บ้านไม่ค่อยมีคนเลี้ยงกันจึงได้ทำการซื้อไข่หอยเชอรี่เนื้อสีทองจำนวนยี่สิบไข่ในราคาสามร้อยบาทมาทำการเพาะในบ่อซีเมนต์โดยเริ่มแรกนำไข่ใส่ตะกร้าลอยน้ำเมื่อหอยออกจากไข่ลูกหอยตัวเล็กๆก็จะร่วงจากตะกร้าลงไปในน้ำภายในบ่อซีเมนต์จากนั้นก็ทำการขุนลูกหอยเชอรี่โดยนำใบตำลึงและก็ใบหม่อนที่ปลูกไว้ในสวนมาให้กินทุกวันส่วนน้ำที่นำมาเติมในบ่อซีเมนต์เป็นน้ำในคลองธรรมชาติซึ่งไม่มีปัญหาเรื่องของกรดด่างสามารถเลี้ยงได้เลยและก็หมั่นทำความสะอาดบ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำโดยสามครั้งต่อหนึ่งสัปดาห์เพื่อป้องกันน้ำเน่าเสียและหอยตายเสียหายซึ่งการเปลี่ยนน้ำก็ไม่ยุ่งยากเพราะก่อนที่จะนำหอยเชอรี่มาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ตนเองก็ได้ทำการเจาะรูใส่ท่อด้านล่างและก็นำตะแกรงพร้อมกับฝาปิดท่อมาใส่เพื่อที่จะให้ง่ายสะดวกในการถ่ายน้ำและก็ทำความสะอาดบ่อผ่านมาประมาณห้าเดือนหอยเชอรี่ที่เลี้ยงไว้สามารถเจริญเติบโตและขยายพันธุ์เพิ่มปริมาณเป็นจำนวนมากจากที่เลี้ยงเพียงหนึ่งบ่อขยายเพิ่มมาเป็นเจ็ดบ่อซึ่งมีทั้งบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกหอยและก็ไข่หอยราวๆกว่า หนึ่งหมื่น ตัวเลยทีเดียวโดยนายอุดมศักดิ์สันวิลาศบอกอีกว่าสาเหตุที่ตนเองเลี้ยงหอยเชอรี่ในบ่อซีเมนต์แทนการเลี้ยงในบ่อดินหรือว่าบ่อกระชังเนื่องจากบ่อซีเมนต์ดูแลง่ายสามารถเลี้ยงในพื้นที่จำกัดได้แถมจับไปจำหน่ายได้สะดวกสบายโดยหอยเชอรี่ที่นำไปขายก็จะเลือกเอาเฉพาะหอยที่มีขนาดพอเหมาะขายให้กับชาวบ้านในชุมชนในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาทส่วนไข่หอยเชอรี่ ยี่สิบ ไข่ในราคา สองร้อยถึงสามร้อย บาทซึ่งอาชีพเลี้ยงหอยเชอรี่เนื้อสีทองถือว่าคุ้มค่าลงทุนเพียงครั้งเดียวสามารถนำหอยไปจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่องเพราะชาวบ้านชอบนิยมบริโภคกันมากขึ้นเนื่องจากเนื้อเปราะไม่เหนียวอร่อยแตกต่างจากหอยเชอรี่ทั่วๆไปตามธรรมชาติครับ
ผ่านนะครับอยู่สวนของเขาเห็นว่าเฮ็ดหลายอย่างอันอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงหอยเชอรี่
ครับผม
อ่าเนื้อสีทอง
ครับ
นะครับคือคือจังไดครับจังเอามาเลี้ยงเราเลี้ยงแบบใดครับ เริ่มแรกครับ
ไอ้เริ่มแรกกันไปเห็นเขาเจ้าเลี้ยงในเพจต่างๆไหมครับ
ครับ
บัดนี้ทางบ้านทางนี้เขาเจ้าก็ บ่ค่อยเลี้ยงครับ
อืม
ก็เลยสนใจในสายพันธุ์นี้ครับ
ครับ
เลยนำมาเลี้ยงครับนำมาเลี้ยงนำมาเพาะ
อืม ครับ
เริ่มแรกก็ซื้อไข่มันมาครับ
อ๋อซื้อไข่กันมา
แม่นครับ
ครับครับครับ
ซื้อไข่มันมาแล้วก็มาเพาะครับมาเพาะเป็นเป็นลูกครับ
ครับ
แล้วก็มามาขุนไปเรื่อยๆครับก็จน ก็จนหลายครับหลายแล้วมันก็เริ่มเริ่มใหญ่แล้วก็เริ่มมีไข่ครับ
ครับ
ก็เริ่มได้เก็บไข่ครับไข่ก็ได้
ขยาย
ครับ
ครับครับเขาซื้อมาหลายปานไหนครับเริ่มแรกครับ
เริ่มแรกซื้อมายี่สิบยี่สิบไข่ครับ
ยี่สิบไข่นี่จักบาทครับเขาซื้อมา
ยี่สิบไข่สามร้อยครับ
อ๋อสามร้อยบาทเท่านั้นเองแล้วเขาเขามาขยายแบบใดครับ
ครับผม ไอ
เอาการขยายของเขา
ใส่ตะกร้าแล้วก็ลอยน้ำครับ
อ๋อใส่ตะกร้าร้อยน้ำ
แม่นครับเพราะมันบ่แล้วลูกมันก็จะตกลงน้ำครับ
อ๋อครับครับเอาเอาร้อยอยู่เทิงไอ้ไอ้ท่อซีเมนต์เท่านี้ติครับ
แม่นครับ
อ๋อ บรรยากาศมันก็ขยายในท่อซีเมนต์เลย
แม่นครับ
แล้วท่อซีเมนต์เนี่ยเขาเขาไอ้ไอ้มีเอาน้ำมองไหนจังไหนมาใส่ครับในการเลี้ยง
ไอ้น้ำคลองครับขึ้นมา
อ๋อน้ำคลองธรรมชาติ
ครับธรรมชาติขึ้นมาเลี้ยงเพิ่น
อ๋อครับครับได้ได้มีการปรับก่อนเอาเอาเพิ่นเอาเพิ่นลงบ่
บ่ครับบางฮอดก็เอาลงเลยครับ
อ๋อเพราะเขากล่าวว่ามันเป็นคลองธรรมน้ำธรรมชาติอยู่แล้ว
แม่นครับบ่มีกฎบ่มีอันนี้ไหมครับ
ครับครับครับ
ครับ
ครับมีมีการถ่ายน้ำบ่ครับยามเออระหว่างเลี้ยง
ไออาทิตย์หนึงนี่ผมถ่ายอยู่ สามมื้อครับ
อ๋ออาทิตย์หนึ่งถ่ายสามมื้อแสดงว่าแสดงว่าสองสองมื้อสามมื้อถ่ายเทื่อนึงตัวนี้
ครับผม แม่นครับ
อ๋อครับถ่ายถ่ายน้ำจังไหนครับ
ถ่ายน้ำก็
เห็นมีเห็นมีท่อ พี วีซีขึ้นมาสีฟ้า
ครับก็ เปิดออกแล้วมันก็น้ำก็สิไหลออกนะครับแล้วก็ดึงทำความสะอาดบ่อเก็บมาทำความสะอาดบักหอยครับ
อืม
เอาแปรงเอาหยังขัดครับทำความสะอาดเพิ่นแล้วก็จั่งปล่อยลงใหม่ครับ
อ๋อครับครับครับแสดงว่าเขาเฮ็ดท่อจุ่มลงไปแต่แต่เจาะหูใต้ทั้งทั้งทั้งใต้พื้นพื้นท่อ
แม่นครับ
พี วี ซี
แม่นครับแล้วก็ใส่ตะแกรงครับ
อ๋อใส่ตะแกรง
บ่ให้ เวลาปล่อยน้ำออกหอยก็สิบ่บ่ไหลออกครับ
อ๋อแล้วเขาก็ดึงไอ้ไอ้ไอ้นั่นออกซื่อๆดึงดึงไอ้ดึงจุกเขาใส่จุกไว้เห็นบ่
ครับผม แม่นครับ
อ๋อใส่จุกไว้ไว้ไว้พื้นของของ พี วี ซี เขาเขาได้ไอ้
ครับ
ไอ้ไอ้โบกปูนเนี่ยข้างล่างบ่
โบกครับมันไอ้สั่งท่อเพิ่นมานี่เขาเจ้าอัดก้นมาให้เลยครับ
อ๋ออัดก้นมาให้อัดก้นมาให้
ครับ แล้วเรามามาเจาะใส่ท่อเองเอ่อท่อระบายน้ำเองครับ
เอาไว้จอดใส่ท่อ อ๋อครับครับแล้วก็หาแนวอุดไว้แล้วมีตะแกรง
แม่นครับ
อืมครับครับย้ำสิเปิดกระดึงจุกคือจังไอ้ฟ้าไอ้ไอ้ปิดอุดอุดอุดหู้อย่างนี้ซื่อ
ครับ
อ๋อครับครับครับเป็นยังไงครับเลี้ยงมาโดนปานไหนแล้วครับ
ไอ้ก็ได้อยู่ห้าเดือนครับตอนนี้
ห้าเดือน
ครับ
ห้าเดือนเป็นยังไงนะครับจากมีใครอยากมีแต่ใครตอนนี้
ก็จากมีแพร่
แค่ได้ไรบ่
ไปหลายบ่อครับ ก็มี พ่อพันธุ์พร้อม
อืมครับ
มีมีใส่ลูกพร้อมครับใส่รุ่นไข่
ครับ
พร้อมไข่ก็มีครับ
ครับ จากซื้อมาบ่เท่าใดเอามาเลี้ยงบ่เดียว
แม่นครับจากซื้อมาบ่ได้ใส่บ่อเดียวก็กลายเป็น
หก จักบ่แล้วตอนนี้หก
หกเจ็ดบ่อครับ
หกเจ็ดบ่โอ้ครับแล้วก็แถมแถมบ่สิมีเป็นหมื่นตัวแล้วติตอนนี้
ก็เกือบครับ เกือบครับ
ว่า ว่าประมาณนั้นแหละเนาะเพราะว่ามันหลายเนาะมันแพร่เร็ว
ครับ ครับ แม่นครับ
อืมเลี้ยงยากบ่ครับเอาหยังให้มันกินครับ
ก็ ใบตำลึงครับ
เอาใบตำลึง
แม่นครับ
ใบตำลึงนี่ของเฮาเอง
แม่นครับ ใบตำลึงใบมอนครับ
อ๋อใบมึงตำลึงใบม่อน
ครับ
เอาแต่ใบมันดิครับใบเด็ดใบสดมันนี่
ไอเอาลงเลยครับ เอาลงดึงมาก็เอาลงเลยครับ
นี่ครับ อ๋อลวดเอาใบมาไอ้จาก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 ไอ้ไอ้ก้านมันจังซี่ติ
แม่นครับ แม่นครับ
แล้วก็เอาลงเลย
ครับ
อืมให้ให้ให้หลายปานใดครับให้ทุกมื้อบ่ครับ
ก็ทุกมื้อครับ
อ๋อทุกมื้อ
มื้อละถุงครับ
มื้อละถุง
ครับ
ก็เก็บเอาอยู่น้ำสวนเฮานี่ล่ะ
แม่นครับ
อ๋อครับครับครับ
ก็
มีปัญหาบ่ครับมีปัญหาบ่เพราะการเลี้ยงมันมันมันมีปัญหาเรื่องตายเรื่องอิหยังบ่
หนึ่งครับ ปัญหาคือเราต้องถ่ายน้ำดู๋ๆครับ
อ๋อถ้าน้ำฤดู
ไม่ฉะนั้นหอยมันสิหอยมันสิตายครับ มันบ่คือหอยเชอรี่แถวลำคลองธรรมชาติไหมครับ
อืม ครับครับอืม
มันสิตายไวครับ
อืมครับแบบก็นะครับเขาเขาทายน้ำกันเขาก็เลยทายน้ำดูจังหน่อย
แม่นครับ
ครับครับแล้วแล้วแล้วการเลี้ยงในซีเมนต์นี่มันมันต่างจากเลี้ยงแบบอื่นอย่างไรครับที่ผมเห็นเขาเลี้ยงอยู่ดินเนี่ยเลี้ยงใส่ผ้าไอ้ไอ้อันต่างๆเนี่ยผ้าดำผ้าหยังมื้อเนี่ย
ก็ อ๋อ
ครับครับ
มันก็แล้วแต่เทคนิคการเลี้ยงแต่ละคนนะครับสำหรับผมนี่คือมันดูแลง่ายไหมครับ
อ๋อครับ อ๋อสาเหตุที่เลี้ยงในท่อซีเมนต์มันดูแลง่าย
แม่นครับแม่นครับ
มันพื้นที่มันเร็วเห็นจำกัด
แม่นครับ
อืม
สำหรับผมครับดูแลง่าย
ครับครับ ครับครับ
ทำความสะอาดง่ายนะครับ
อ๋อเพียงแต่ว่าต้องมันมันเบิ่งเพิ่นจังหน่อย
แม่น แม่นครับ
ครับครับเอาผลผลิตหลายแบบนี้เอาไปขายแบบใดจังไดครับหรือว่าเอาไปกิน
ไอ้คนบริโภคแถวบ้านครับ
อ๋อเจ้ขายขายจังไดครับขายจังไดขายเป็นกิโลติ
ไอ้ กิโลครับ
เจ้เอาเป็นเป็นหน่วยไปสั่งนี่ติครับ
ครับ ครับผม
ขนาดใหญ่เลยว่าเดี๋ยวไปขาย
ก็ขนาดใส่เหรียญสิบขึ้นไปครับ
ใส่เลขสิบขึ้นไป
ครับผม
อ๋อกลางหอดใหญ่
ก็มีครับก็มีรุ่นใหญ่ครับ
อ๋อ
ใส่ใหญ่ก็มีแบบนี้แหละครับ
อ๋อครับครับมีหลายไส้
ครับ
ครับครับเขาขายโลเท่าไหร่ครับ
ก็ อยู่อยู่นี่ขายนำบ้านก็ร้อยแปดสิบสองร้อยครับ
อ๋อโลละสองร้อย
ครับ
ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
ครับไอ้
นะครับอ่าแล้ว
มันก็อยู่ที่นี่นะครับ ผมก็เคยเอาขายกันแพงกันอยู่ครับแต่ขายนำบ้านนะครับ
อ๋อขายน้ำบ้าน
อันนี้ก็เป็นสนิมครับ
อ๋อครับ
สีสนิมครับ
ก็มีทั้งทั้งเปลือกสีทองเลยครับเปลือกสนิม
ครับผม
ครับแต่ว่าเนื้อสีทอง
ครับเนื้อสีทองครับ
ครับครับทั้งสองอย่างนะฮะก็ขายน้ำบ้านก็โลละร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
ครับแม่นครับก็คันสิขายแพงกว่านี้แถวบ้านเขาเขาก็บ่ซื้อกันนะครับ
นะครับ
เขาบ่บริโภคกัน
อ๋อมันก็หลายผลอยู่เนาะ
แม่นครับมันแพง
ครับครับแล้วมีขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับหรือว่าขายเป็นไข่บ่
ก็มี ก็มีครับ
อ๋อครับครับ
มีคือกันครับคัน
เป็นเป็นไงฮะขายเป็นไข่นี่เขาขายแบบใดจังได
ก็เก็บไข่รอบหนึงก็ได้อยู่ครับเทื่อละยี่สิบสามสิบไข่ครับ
อ๋อแล้วเขาขายจังจังไดครับแต่ละพวง
ก็ ยี่สิบยี่สิบไข่ต่อสองร้อยสามร้อยครับขายแถวบ้านบ่ได้ส่งไปไกลไหมครับก็ขายแถวบ้านเขาจะเอาไปขยายเลาะบ้านใกล้เรือนเคียงจังซี่ครับ
อ๋อ ครับครับ อ๋อก็ตอนนี้ก็บ่บ่บ่ได้ส่งต่างจังหวัดทางอำเภอบ่ตอนนี้อ๋อ
แม่นครับก็
เน้นขายอยู่น้ำหมู่บ้าน
เน้นขายอยู่นำหมู่บ้านครับเดี๋ยวนี้
แล้วบ่พอขายแล้ววะติ
<laughs> หอยก็หลายครับแต่คน เดี๋ยวนี้คน ลงไร่ลงนาเขาก็เอาหอยบ้านแน่
ครับ
กินอันนี้แน่ครับ
ครับครับ
ส่วนมากอันนี้มันพลอยครับ
อืม
รับประกันเลยว่าพลอยบ่หยาบครับ
อ๋อมันบ่หยาบมันพลอย
แม่นครับ
อ๋อครับแต่ว่ามันก็มันก็เลยราคาสูงจังหน่อยแล้วมัน
แม่นครับ
แล้วสีมันงามนำเด้
แม่นครับสี
อันนี้เธอเพิ่นเลี้ยงไว้เบิ่งซื่อๆเด้
แม่นครับผู้ลางคนก็อย่างบ้านฝรั่งเพิ่นก็มาเอานำผม
<laughs>
เพิ่นว่าสีมันแปลกดี
อ๋อ เออสีมันงามเนื้อมันงามเนาะ
เพิ่นก็ไปปล่อยครับ พอปล่อยแล้วมันก็ออกไข่ออกหยังลูกมันก็ตกลงแล้วเพิ่นว่าก็ ผลผลิตก็ได้หลายครับ
ครับครับครับถือว่าถือว่าคุ้มค่าบ่ครับเบิ่งแล้ว
ถือว่าคุ้มค่าครับ <laughs> คุ้มค่าครับลงทุนแค่สามร้อยครับ
อ๋อ ว่าลงทุน สามร้อย <laughs> ครับครับทอ
<laughs> ตอนนี้เนี่ย
ทอทอไอ้ทอซีเมนต์
ครับเดี๋ยวนี้ได้ได้ขึ้นแล้วครับ <laughs> แฟนครับ
เออ ตอนนี้ตอนนี้ได้ขึ้นแล้ว อ๋อครับครับครับเอาเถอะพี่น้องอยากสิศึกษาเรียนรู้นะเพราะว่าเออบ่ค่อยได้เห็นในเรื่องในทอซีเมนต์สำหรับหอยเชอรี่เนี่ยครับเพิ่นเพิ่นสิศึกษาเรียนรู้ได้จังไดแน่ครับโทรมาถามได้บ่
โทรมาได้ครับ
อ๋อครับครับเบอร์ได้ครับ
ศูนย์เก้าแปดครับ
ครับ
หกสี่หนึ่งสองห้าเจ็ดศูนย์ครับ
ครับพื้นพื้นที่หม่องไหนครับของเฮา
พื้นที่อยู่นี่ของไอ้มันอยู่เขตอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับครับ
อยู่ที่ไร่คุณพ่ออาลีครับ
อ๋อสิว่าพ่ออาลีเนาะไล่พ่ออาลี
ครับ ครับ